หุ้ย หุ้ย ปลาพี่น้อง ปลา ปลาบืน ปลาบืน แม่นปลาบืนบ่วะ เห็นปลาบ่พี่น้อง หุ้ย ปลา ปลา ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกอีหลี แม่ปลาดุก ฝนตกปลาดุกลอยมานำถนน จับก็จับบ่ได้เด้ เงี่ยงปักเด้นี่ เงี่ยงปลาดุกปักเด้นี่ โอ้ย โอ้ย ข่อยแฮงมือเดียวได้เลย มาเอาให้แน่นี่ นี่ นี่ อยู่อุ้มนี่
เฮ้ยล่ะ
นี่ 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 อุ้มนี่ เออ
เห็นไฟ เห็นไฟ
ปลาดุกเด้ ปลาดุกเด้ มือเปล่าจับบ่ได้เด้
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
เออ นั่น
โอ้ย ได้อีหลี
โอ้ย
ได้แล้ว เอา ได้แล้ว
ใส่คุ มันอยู่ใต้รถ
ใต้รถ ใต้ใต้รถอีหลี
เจ้าขี่รถ เจ้าขี่รถมาเหยียบปลาข่อยได้เลยนี่ เอา
เอา เดี๋ยวเอาหมู่มันอีก เดี๋ยวขึ้นมา
ได้ปลาดุกแล้วพี่น้อง
สะสม สะสม
สะสมเอาพู้นแล้ว ถ้ามัน
เดี๋ยวก็มาอีก ตัวแรงๆ นี่
โอ้ อันนี้ปลาขี้เดิดนี่ โอ้ย มีแต่ปลาขี้เดิด ปลาขี้เดิดพี่น้อง อู้ เขาเจ้าม่วนทวนๆ อยู่ แต่ว่าข่อยบ่ได้ม่วนนำหมู่ มาฆ่าจับแต่ปลาข่อยก็ได้ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาค่อน้อยตัวนี้ ใช่แล้ว ได้ปลาแล้วพี่น้อง นี่ปลาค่อน้อยตัวนี้ ไปปล่อยวะปลาค่อน้อยนี่ ได้ปลาดุกกับปลาค่อสองตัวคอนหล่อน ที่เหลือแม่นปลาขี้เดิดเบิด ปลาขี้เดิด ไปปล่อยลงนาตัวนี่ มันจะเอาไปปิ้งบุ เอ้า ปลาพี่น้อง คันฝนตกปลาก็ออกได้เลยนี่ นี่ มันไหลมานำทางนี่ ปลาก็ได้ นั่งจอบอยู่นี่ก็ได้อีกกี่เฮ็ดนี่แหล้ว จังซี่ล่ะ ฝนตกกับปลาบืน จักว่าไข่บ่ไข่ บ่ได้ห่วงหยังเด้ ข่อยก็ได้ลงมาจับปลาอย่างเดียว เอ้ย มีอีกบ่เนาะ คือเบิดล่ะ ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ หัวกะสิเซาเด้อเดี๋ยวนี้ หัวกะสิเซารินว่าหั่น จักหน่อยก็มาอีก ตกอยู่เรื่อยๆ ข้อยว่า เราเป็นตาหน่ายอีหลีเนาะ